โตโน่-ภาคินเปิดใจยอมรับเล่นภาพยนตร์อีกครั้งหลังห่างหายร่วม ห้า ปี เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่มากความสามารถสำหรับโตโน่-ภาคินคำวิไลศักดิ์นะคะ ซึ่งในด้านการแสดงมักได้รับบทบาทที่ท้าทายอยู่เสมอ เรียกได้ว่าคาแรคเตอร์แต่ละตัวละครมีอะไรให้น่าติดตามกันตลอดค่ะ ล่าสุดโตโน่-ภาคินก็ได้กลับมารับงานแสดงภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ ห้า ปี ในภาพยนตร์เรียกเสียงฮาอย่างเรื่อง ส้มปลาน้อย กำกับโดยหม่อมจกมกและบดีกรโลหะชาละส่วนบทบาทในครั้งนี้ทำเอาใครหลายคนเซอร์ไพรส์กับอีกหนึ่งขั้นของการแสดง เพราะต้องรับบทเป็นฝาแฝด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ต้องอาศัยทักษะการแสดง เพราะคาแรคเตอร์ของฝาแฝดนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ โดยหนุ่มโตโน่ยอมรับว่าบทบาทที่ได้รับมีความท้าทาย โดยกล่าวว่าที่ผ่านมาก็มีหนังหลายเรื่องติดต่อมา แต่ผมไม่รับ ถ้านับจากส้มผักเสียนก็ห้าปีแล้ว แต่ผมรับเรื่องนี้เพราะว่ามันมีคนคิดถึงไอเซียนพอในส้มปลาน้อย ผมเล่นเป็นน้อยเป็นแฝดกับเซียน คือในส้มปลาน้อยมีตัวละครอย่างเซียนที่เขาเล่นในส้มผักเสียน มาเชื่อมต่อกันอีกนิดนึง พอมาในส้มปลาน้อย ผมก็เลยต้องรับบททั้งเซียนทั้งน้อย ซึ่งมีความคล้ายและความแตกต่างกัน คือน้อยจะเป็นคนเรียบร้อยกว่าเซียน เซียนจะผงผาง น้อยจะเป็นคนขี้อาย ถ้าบอกว่าเล่นเรื่องนี้ยากไหมก็ยาก เพราะบางทีน้อยกับเซียนมันต้องเข้าฉากด้วยกัน ต้องเล่นเป็นน้อยก่อนบ้าง โดยไม่มีคนเล่นกับเราจริงๆ การเล่นแบบ react มันยาก เพราะเริ่มเล่นเราก็จะมีมุกสดเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน แล้วพอเราเล่นเป็นอีกตัวเรา ก็ต้องต่อมุกเดิมให้ได้ ซึ่งมันก็ผ่านไปด้วยดี เรียกว่าก็ท้าทายความสามารถระดับหนึ่งครับ